วันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า ฟิโลเดนดรอน2ตัวนี้ราคา หลักร้อยกับราคาหลักหมื่นจะเล่นอะไรดีจะเลือกอะไรก่อนนะครับตามตังนะครับ ฟิโลเดนดรอนตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเพราะว่าในท้องตลาดก็มีแล้วเยอะแล้วผมจริงๆผมก็มีตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่เคยเอามาทำคลิปให้ดู แต่ดูแล้วเนี่ยมันลักษณะมันคล้ายกันแล้วก็ เล่นได้นะครับจะเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็น นี่ครับ อันนี้มีชื่อว่า philodendron 69686นะครับ น่าจะเรียกถูกนะครับ <laughs> นะฮะ69686อันนี้ผมส่วนใหญ่จะสดเลยนะฮะ69686นะครับ ถูกเนาะน่าจะถูกแหละอะถ้าผิดก็ไม่ผิดหรอก <laughs> แซวเล่นนะครับ philodendron 69686นะครับ เดี๋ยวมีคนถามเนี่ยมึงนี่ไม่ได้ดูมาเลยเรียกผิดเรียกถูก <laughs> ก็แล้วแต่นะครับอ่ะอ้าวโอเค philodendron 69686เนี่ยมีลักษณะเด่นตรงที่ว่า เขามีหู นะครับฟิบฟึบมีหู ฮะหูมันกระต่ายไหมแล้วก็ ตรงปลายเนี่ย เหมือนอะไรดีอะเหมือน ลูกศรนะกันเหมือนลูกศรเหมือนคันธนูนะครับ philodendron ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาเลี้ยงดูอยู่ภายใต้แสงลำไรนะครับเหมือน philodendron ทั่วไปแบบที่ผมเคยพูดนะครับ ชอบอากาศชื้นไม่ชอบแสงตรงๆนะครับเหมือนกันทุกตัวนะครับวิธีการตัดก็ตัดแล้วไปปักชำนะครับหรือจะห่อรากแบบนู้นเลยก็ได้ จะห่อล่อรากแบบนี้ เอาไว้นะครับพอลากเข้ามาปุ๊บก็ทำการตัดโป๊ะไปเลยนะครับตัวนี้ถ้าไซส์นี้ก็น่าจะเล่นอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาท1,000อาจจะเป็นไปได้ผมก็ไม่รู้ราคาแน่ชัดว่าเขาเล่นเท่าไหร่แต่ก็ประมาณให้เพื่อนๆว่าเอาประมาณ1,000อะนะครับประมาณ 1,000 บาทในไซส์นี้แต่มีอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยเป็น philodendron ที่เพื่อนๆหลายคนแล้วเพื่อนๆผมหลายคนก็อยากได้ นะครับก็ใครอยากได้ก็รอนะครับ ก็ตัดทำอยู่นะครับ philodendron ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ philodendron joepii นะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ joepii นะเห็นชัดใช่ไหมครับนะครับเห็นไหมว่าลักษณะเขาจะคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะเขาจะ ขายไหมไม่น่าขาย <laughs> พอไปได้พอไปได้นะครับแต่ว่า philodendron 69686เนี่ย เขาก็ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับใหญ่ได้เป็นแบบ เป็นศอกเหมือนกันนะฮะ ใหญ่แล้วเลื้อยได้เป็นศอกเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมมีต้นเล็กนะครับก็เอาต้นเล็กมาให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะเทียบดูนะครับ มันก็แค่คล้ายนะครับเพื่อนๆแต่มันไม่เหมือนนะฮะ แต่ แทนกันได้เขาเรียกว่าอะไรนะ แทนกันได้นะครับไม่ใช่แฟนทำแทนกันได้ <laughs> นะครับ นะฮะลองดูนะครับเดี๋ยวมาดูเจ้า joepii ต่อนะครับ เจ้า joepii ตัวนี้เนี่ยเป็น philodendron joepii ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชื่อ joepii นะครับมันจะไปคล้ายอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนก็คือ philodendron ลีลาโนมิยาโนนะครับนะฮะลีลาโนมิยาโน ตอนนั้นราคา ลีลาโนมิยาโนอยู่ประมาณใบละประมาณ 20,000 เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้วิ่งไปใบละ 50,000 นะครับ โอ้โห ผมอยากจะให้เจ้า 69686 ของผมวิ่งยังเลยเพราะเต็มสวนเลย นะฮะ ตอนนี้ราคา joepii นะครับอยู่ที่ ประมาณนะครับใบละประมาณ เกือบ 30,000 นะครับ นะฮะเพราะว่า 1เขาโตช้า 2เขาก็มีความสวยงามสวยงามยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ บางคนก็สวยของใครของมันผมบอกเลยนะฮะสวยของใครของมันนะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือปลายใบเขามีหูเอ้ยไม่ใช่ปลายใบเขามีหูเหมือนกันนะครับ เห็นชัดเนาะกล้องอ่ะเขามีหูเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตรงด้านข้างเนี่ยเขาจะหยักๆเห็นไหม เขาจะหยักๆแล้วปลายใบเขาจะเหมือนลูกศร คันธนูอะไรประมาณนี้นะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับที่ผมแบบ รู้จักนั่นแหละนะฮะเขาเป็นนักวาดภาพนะครับ พี่รัก เขาเป็นนักวาดภาพผมก็ถามว่าพี่ ทำไมถึงพี่ถึงชอบวาดเจ้า joepii อะไรพวกนี้เขาบอกว่า ในแนวของศิลปะนะครับเขาบอกว่าเส้นสายการเว้าการโค้งการอะไรเนี่ย เหมือนว่าธรรมชาติเขา ออกแบบมาให้แบบมันสวยมันว้าวอะซึ่งใบทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็น ใบที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความแปลกแล้วสวย เขาก็จะเลื้อยเลื้อยเลื้อยไปเหมือนกันนะครับวิธีตัดแต่งตัดตอนกิ่งชำกิ่งก็เหมือนกับฟิโลเดนดรอนทั่วไปนะครับ เหมือนกันนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับดูนะฮะใครที่ชอบ joepii นะครับก็ ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ตอนนี้มีไม้เพาะเนื้อเยื่อมานะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนอีกเช่นเดียวกันนะครับไม้เพาะเนื้อเยื่อนี่ราคา 7-8 พันนะครับต่อต้นเล็กนิดเดียวนะครับซึ่งเหมือนพิงพินเซตนะครับตอนแรกที่ทำไม้เพาะเนื้อเยื่อ ผมบอกแล้ว ไม้เพาะเนื้อเยื่อนิดเดียว500ใช่ไหม ตอนนี้ยังเท่าเดิมเลยอะเลี้ยงมา6 เดือนอะ ซึ่งจริงๆที่มันตัดตอนตัดต่อมาเนี่ย ตัดกิ่งมันซึ่งก็500เหมือนกันไซส์นี้ ให้ซื้อแบบนี้ไปเลยคือ มันอาจจะ1,000มันแพงกว่าก็จริงแต่ว่ามันคุ้มกว่าเจ้า joepii ก็เหมือนกันนะครับก้านส้มก็เหมือนกัน นิดเดียวนะครับ 5-6 พันนะฮะเพาะเนื้อเยื่อ ในขวดน่ะในกระป๋องอ่ะ ก็ลองดูได้แล้วก็เลี้ยงยากเหมือนกันนะครับสำหรับไม้เพาะเนื้อเยื่อเท่าที่ผมลองเลี้ยงมาผมก็เลยตัดใจว่าเอ้ย ผมไม่เอาละผม ถ้าตังค์ไม่พอผมก็เก็บตังค์แล้วก็ซื้อต้นไม้ใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับคุ้มกว่านะฮะ ก็ ลองดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆบางทีผมอาจจะพูดตรงไปก็ไปตรงหรือไปโดนแทงใจดำใครก็ขออภัยแล้วกันนะครับแต่ผมพูดจากความจริงของผมที่ผมเจอมานะครับ อันนี้ผมห้อยไว้เฉยๆก่อนเดี๋ยวพอมันโตปุ๊บผมก็จะตั้งขึ้นเสานะครับเพราะว่ามันไม่มีที่วางเดี๋ยววันนี้ก็จะแบบ ทำที่วางนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าเคยบอกว่าให้ผม พี่เลี้ยงแต่กลุ่มฟิโลเหรออ๋อมีครับผมมีกลุ่มบอลกลุ่มโคโลคาเซียนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปพวกนี้ออกมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็แนะนำกันเป็นต้นๆไปว่าความแตกต่างระหว่างโคโลคาเซีย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี้แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ผมจะเอาเฉพาะที่ผมชอบนะครับเจ้าตัวโคโลคาเซียเนี่ยแล้วก็มีอะโลคาเซียนิดๆหน่อยๆ ผมจะเอาเฉพาะที่ผมชอบผมเน้นย้ำคำนี้นะครับ ไม่เล่นไม้ไม่ชอบนะครับ ไม่เล่นไม้กระแสแต่ว่าไม้บางตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันอาจจะไปโดนกระแส แต่ผมว่าผมคงไม่ตามแน่นอนผมตามใจตัวเองมากกว่านะครับอ่ะ เนี่ยอัปเดตไปดูเลยกับคลิปนี้นี่ครับที่ผมเคยทำคลิป ง่อยๆใช่ไหมหัวร็อกควีนนัมเปลี่ยนกระถางควีนง่อยๆ ตอนนี้มาแล้วนี่ ศอกเนาะ มาแล้วนะครับอันนี้อัปเดตให้ดูไปเลยนะครับดูควีนดูคิง นี่ คิงก็มาแล้ว นะครับ นี่คิงก็มาแล้วอันนี้อัปเดตไปเลยภายในคลิปเดียวเลยนะครับ โอ้โหใบยาวนะ แต่คิงเนี่ยเขาชอบความชื้นสูงชอบน้ำเนี่ยรีเกลเนี่ยอ่ะ คลิปนี้ได้ดูไปเลยครับหลายๆตัวเลยแล้วกันนะครับอ่ะ เนี่ยรีเกลเนี่ยเขาชอบความชื้นสูงนะครับ สูงมากแล้วช่วงนี้อากาศร้อนเพื่อนๆต้องติดน้ำติดเครื่องพ่นหมอกนะครับนะฮะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ย นี่เพื่อนๆต้องติดเครื่องพ่นหมอกให้นะครับ นะฮะนี่ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ติดเครื่องพ่นหมอกเนี่ย โอ้โห ต้นไม้นี่ง่อยหมดนะฮะอากาศมันร้อนนะครับ ต้องติดให้นะฮะ เนี่ยแอนโทเรียมเนี่ยดูแอนโทเรียมนะครับดูใบ นะฮะ สวยไหมโอ้โหโคตรสวยอะนะฮะ ครับก็นี่หน้าลายๆแบบเนี้ยผมเคยรีวิวไปละนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้า กลุ่มไม้พวกนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับ 69686 กับ joepii นะครับ philodendron joepii นะฮะใครอยาก เห็นความสวยก็ไปหาซื้อมาซะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำยอดให้เพื่อนๆเลยแบบว่า เฮ้ย2ใบ3ใบมันแพงไปทำแบบใบเดียวนะแต่เอารอดก่อนนะทำใบเดียวตัดค่อยๆใจเย็นๆนะเพื่อนๆเพราะว่า ผมไม่ได้สวนใหญ่อย่างเขาไม่ได้เป็นจำนวนใหญ่อย่างเขาเลย ก็ต้องใจเย็นๆจริงๆครับมันไม่พอครับ นะครับก็ลองดูนะครับกับ joepii ลองไปหาซื้อกันนะครับ